นี่สินะ ที่เรียกว่างานกลุ่มอะ ยังไม่มาสักคนหนึ่ง มัวทำอะไรกันวะเนี่ยฮะนัดกี่โมงไม่เป็นเวลาเวลาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย อะไรเนี่ยฮะไม่รู้จักบงจากเบรกจอดดีๆเลย
มาแล้ว รอนานปะ
เออโอ๊ยไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมถึงมาสายอะฮะขี่จักรยานมานี่เองแล้วถามหน่อยทำไมต้องขี่จักรยาน
ถ้าขี่จักรพันธ์ก็จะเป็นก๊อตไง
นี่ตลกปะเนี่ยฮะ
หยอกก็ช่วยโลกสิวะก็การปั่นจักรยานเนี่ยมันช่วยลดการปล่อยคาร์บอนได้
เรื่องนี้เข้าใจนะ
อืม
แต่เนี่ยมาทำรายงานกระดงกระดาษเนี่ยไม่มีสักแผ่นหนึ่งเลยเหรอฮะ
ไม่ต้องใช้กระดาษจ้ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่ แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
ช่วยโลกดิวะลดการใช้กระดาษหรือว่าสิ่งพิมพ์ใช้แอปในการจดบันทึกแทน
ฉลาดนะ
อืม
เอออันนี้ฉันเข้าใจ แล้วตุ๊กตาเนี่ยเอามาทำไมเหรอ
นี่เนโซ่ไงคนที่คอยบอกให้เราดูแลโลก
อืม
เพราะโลกที่เราอยู่ดีที่สุดแล้ว
อุ้ยเขาพูดได้ด้วยเหรอ
เปล่าฉันพูดเอง
เดี๋ยวจิ้มตาแตกเลยโอ้โหตลกมากมายมามามาทำรายงานค่ะ
แล้วอีก้อยอ่ะมันก็อยู่กลุ่มเราไม่ใช่เหรอ
<laughs> นั่นคือสิ่งที่อยากรู้มากที่สุดเลย โอ้ยจอดจอดจอดค่ะคุณพี่ขาจอดค่ะ ยังไงช่วยโลกเหมือนกันเหรอฮะเหมือนนี่แก้มเลยใช่ไหม ถึงได้วิ่งมาเนี่ยฮะ
ไม่ได้ช่วยโลกแต่พวกสองคนต้องช่วย
ฮะ ช่วยอะไรอ่ะ
อีก้าว
ฮะ
แฟนบอกว่าอ้วน จะผอม
จะจะผอม
กูจะผอมเลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหยุดก่อนพักก่อนวิ่งมาจากตรงไหนเนี่ย
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำโอ้โหน่าจะแข็งแรงอีทุยบ้าปะเนี่ยฮะหน้าห้องน้ำเนี่ยนะผอมหรอก
อืมอ่ะแล้วไปจากไหนล่ะ
ถ้าอยากผอมจริงๆนะวิ่งให้ได้สิบกิโล
สิบกิโลเหรอ
ก็ใช่อะสิวิ่งจากหน้าห้องน้ำมาเนี่ยนะจะผอมไหม
โอเคงั้นวิ่งสิบกิโล
อืม
ไปเลยสิบกิโล
สู้
ให้กำลังใจไปสิ
สู้ๆนะ
สู้สู้เขา
ทำให้ได้สิบกิโล
สิบกิโล
ไป
ทำได้
เออดี
ทำได้สู้
ดีเออเฮ้ยดีวิ่งสับ
ดี ลืมอะไรปะ
จะลืมอะไรวะ
งานกลุ่ม ไอ้ก้อยไปแล้วแล้วคือทำมาสองคนเหรอ
เออว่ะจริงด้วยเออไม่เป็นไรหรอกเชื่อไหมอย่างอีก้อยเนี่ยนะโลเดียวก็เหนื่อยแล้วสิบกิโลมันทำไม่ถึงหรอกเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมา
ก็ว่างั้นแหละ
อืมไปทำ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยครบแล้ว
เฮ้ย อีก้อย
ไม่ถึงชั่วโมงมันวิ่งเสร็จแล้วว่ะโคตรเร็ว
อะไรเนี่ย วิ่งสิบกิโลเมตรอะนะไม่ถึงชั่วโมง
กิโลเมตรอะไร
เอ้าระยะทางไงสิบกิโลเมตร
ไม่กิโลเมตร
ไม่กิโลเมตรแล้วแล้วคืออะไรบอกว่าเย่ได้แล้วสิบกิโล
เออสิบกิโลกรัมสิบกิโลกรัม นี่สันคอหมูสามสามชั้นสองเนื้อบดสองแล้วก็ลินลินอีกสามรวมเป็นสิบกิโล วิ่งเพื่อไปเอาหมูสิบกิโล
จะบ้าปะเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
วิ่งไปแป๊บเดียวเพื่อไปเอาหมูสิบกิโลเนี่ยนะ
ก็บอกวิ่งได้สิบกิโลเรียกวิ่งได้สิบกิโลแล้วก็เติมคำในช่องว่างเองก็พูดไม่ครบด้วย
ไม่คิดว่าจะโง่ขนาดนี้ไง
เฮ้ย
บ้าปะเนี่ยฮะ บอกว่าให้เนี่ยวิ่งสิบกิโลเนี่ยหมายถึงวิ่งสิบกิโลเมตรไม่ใช่เอาวิ่งไปเอาหมูมาสิบกิโลกรัมไม่ใช่ค่ะ โง่เองค่ะอีก้อย ออกจากกลุ่มนี้ไปไปหากลุ่มใหม่
ได้ไงวะ
โง่ไงกลุ่มนี้ไม่รับคนโง่ไง
ขอแก้ตัวได้ไหม
อะไร
ซื้อหมูมาแล้วแล้วมันเป็นหมูหลายแบบมากขอแลกด้วยกันให้พวกได้กินหมูกระทะได้ไหม
โอ้โหก้อย มันไม่ได้หรอกไอ้กัดมันไม่เอาหรอกแบบเนี้ย
มึง ติดสินบน
เออ
ติดสินบนแบบนี้เอางี้รายงานไม่ต้องทำแล้วหมูกระทะดีกว่า
เฮ้ยเหมือนกันนี่เขากินวิ่งนะกินแล้ว
คิดเก็บเลยนะ
มาเลยมาเลย
นี่นี่เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มมาก่อนเออ
เออ ไม่ต้องไม่ต้องย่างเลยสดๆเลยไหม
มันเป็นหมูสิอุ้ยการน่ากลัว